ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำวันที่ 14 เดือนกรกฎาคม 2568 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้คนตะเวนหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างเชลซีเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมได้คนตรงให้ต่อปารีสไปในราคาครึ่งควบนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมเชลซีเอาชนะไปด้วยสกอร์3-0นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดที่ผมให้ไปตังในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมา4วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับพลาดบวกต่อเนื่อง6วันติดๆไปนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @td99 ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @td99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับเป็นคู่ระหว่างอิลเวสเจอ VPS วาซ่านะครับอิลเวสอยู่อันดับที่3ของลีกนะครับส่วนวาซ่าอยู่อันดับที่6ของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลา4 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าวาซ่าเปิดบ้านเบียดเอาชนะไปด้วยสกอร์1-0นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับ เจ้าบ้านอย่างอิลเวส3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ1นัดเสมอ1นัดและแพ้ไป1นัดนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปแพ้ชักต้าโดเน็ตในบอลถ้วยมาด้วยสกอร์6-0นะครับฟอร์มยังดูแย่เลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างวาซ่า3นัดล่าสุดที่ผ่านมาแพ้มาทั้งหมด3นัดเลยนะครับและนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ HJK เฮลซิงกิไปด้วยสกอร์2-0นะครับฟอร์มดูแย่มากนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างอิลเวสจะไม่บบ 4-3-3 นะครับตัวหลักๆก็จะมีซอลลี่ไวซาเนนรูมดิกกี้และก็จูน่าเวเทลีนะครับส่วนทีมเยือนอย่างวาซ่าก็ไม่บบ 4-3-3 เหมือนกันนะครับนำทัพมาโดยซามูเอลลินเดอร์แมนลูก้าสมิธและก็แมตต์บอเชอร์นะครับสำหรับเกมคู่นี้เด็ดเปิดมาเป็นอิลเวสเปิดราคามาต่อ1ลูกนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมชอบมาทางเจ้าบ้านอย่างอิลเวสมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้อิลเวสดูได้เปรียบกว่าและเล่นในบ้านดูและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมตรงให้ต่อยูเวทไปในราคา1ลูกนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมตรงให้ต่อยูเวทไปในราคา1ลูกนะครับผมมองว่าอยู่เจ้าบ้านน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ